เมื่อก่อนไม่เคยทะเลาะเลยเนี่ยเพิ่งมีทะเลาะล่าสุดเนี่ยกูเคลียร์เลย
คือ คือ
เฮ้ย
ปึ๊บ
ก้อยอะขับรถมามาเสียบที่บ้านปั๊บ
ปั๊บ
ไม่ทักกูเลยเดินขึ้นไปชั้นสามเก็บเสื้อผ้าครึ่งกระเป๋าก็แล้วมึงก็ยังเก็บเต็มกระเป๋าก็แล้วมึงก็ยังเก็บ
เราไม่ห้ามเขาเลยเหรอ
ก็คิดอยู่
ว่าจะห้ามตอนไหนดี
หรือมึงร้อยกูงอวะ
อ้าวสวัสดีเพื่อนๆสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
ผมสิริกันทีครับ
ผมทำไทยนะ
เดี๋ยวอันนี้รายการอะไรนะคนดูไม่รู้เลย
รายการละแวกบ้องเอ้ย
ไม่ไม่
อ๋อเปลี่ยนแล้วแถวนี้พี่คุม
ก็ไม่ ไม่ บอกเขาเปลี่ยนแล้วนี่คือตอนแรกมันระแวกบ้องจริงๆเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันรายการก็จะเป็น feel ประมาณเหมือนเราชวนแขกรับเชิญมาแล้วก็เราต้องรู้ว่าแถวนี้มันมีอะไรเฟี้ยวๆที่เราจะแบบพาแขกรับเชิญเราไปเจอบ้างแล้วก็สัมภาษณ์กับเขานิดหน่อยเรื่องความรักไปเจอเขาเลยไหม
ประมาณนั้นนะครับ ใช่ใช่ใช่ ไปเจอเขาเลยไหมเขานั่งรอในห้องแอร์นานแล้วกูกลัวเขาเหนื่อยกลัวเขาร้อน
เออใช่ พี่นิกกี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีน้อง
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับพี่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไหนบอกว่าจะกราบที่ตักไงเออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่จำไม่ได้เด้งสู้ไม่นี่คอนเซปต์รายการคือพิธีกรเขาเนี่ยจะกราบพี่ตัก
อ่า
เพราะว่าเวลาแขกใครมาเนี่ยพิธีกรก็จะได้
เจอกับพี่ตัก
กราบพี่ตักทุกคน่
ใช
ทำไมถึงนัดพี่มาที่นี่วะ
อันนี้เป็นศุภาลัยเวอรันด้าที่รามคำแหง
ครับผม
ใช่ครับ
มันคือ Active Condominium
เอ อ
เพราะจริงๆแถวนี้มีกิจกรรมเยอะมากมีทั้งตลงตลาดมีราชมังให้ดูด้วยคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนี่พี่บีบงบีเบอร์นี่คือ
Yeah man ราชมังก็ดูแล้วนะ นี่คือดาดฟ้านี่คือมองไปได้เลยนะ
ก็เดี๋ยวกูมานอนรอเลยเพราะเดี๋ยวกูไปดูแมนยู
เอากล้องที่พี่ชอบไปส่องอะตอนนั้นอะไอ้กล้องอันนั้นอะพี่มาส่องนี่ได้เลย
มึงรู้เหรอ
กล้อง ส่องนะนี่ไง
ใครๆก็รู้พี่
คนตรงนี้เขาส่องดูตลาดกกทพี่ส่องกกนอะไรพี่
ทำไมถึงเอาสองคนนี้เป็นพิธีกรเพราะปกติก็เป็นฮิปฮอปอะอยากรู้อะ
นั่นน่ะสิผมก็ยังงงอยู่เหมือนกัน
เขาเห็นความสามารถเราในตรงไหนนี่คือเขาลากเรามา
เคยเป็นพิธีกรมาก่อนไหมเนาะ
เออ
ไม่เคยนี่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกแล้วจะเป็นครั้งเดียวไหม
เอ้ยไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอน
ไม่ใช่เพราะเราทำดีมาก
เออเพราะเราทำดีมากและเราได้กุนซือเป็นพิธีกรมืออาชีพแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยมา
กูแค่มาอัดคนแรกแต่เขาอัดเอามา on ก่อนกูก็ได้
ไอ้ แต่ว่ายอดคุณตกเพราะก้อยจริงหรือเปล่าครับ
มันก็ไม่จริงไว้น้องเพียงแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยช่องพี่เนี่ยเราเล่นหนักนะ
อืม
เมื่อก่อนเราเล่นหนักนะเวลาเราเจอสาวๆอะไรเงี้ยเราแบบ
แต่ตอนนี้ผมว่าไปดูช่องพี่ล่าสุดก็ยังหนักเหมือนเดิมนะ
บางคลิปบางคลิปบางคลิปถ้าเกิด
ก็ไม่ได้ตัวต่างอะไรใช่ปะ
ไม่แตกต่าง
ไม่ไม่ถ้าเกิดเป็นน้องที่สนิทอะแต่ว่าถ้าเกิดบางคนเราไม่สนิทอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าไปเล่นหนัก
แล้วทะเลาะกันไหมเรื่องนี้
เมื่อก่อนไม่เคยทะเลาะเลยเนี่ยเพิ่งมีทะเลาะล่าสุดเนี่ยกูเคลียร์เลย
คือ คือ
เฮ้ย
พี่กับก้อยเนี่ยไม่ทะเลาะกันมานานแล้วนะจนล่าสุดเนี่ยไทม์ไทยพี่ไม่ได้แบบว่าอยากเสือกเรื่องเองนะแต่ว่าโฟเนี่ยไปโพสต์รูป
เอาเกี่ยวเหี้ยวะเนี่ย
โฟโพสต์รูปไม่เนี่ยที่ทะเลาะเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
มันมาไงวะเนี่ย
อ่า
โฟโพสต์รูป
อืม
อืม
ที่เขาโพสต์รูปว่าอายุเยอะแล้วอะไรอะจะรีบจะรีบอะไรนะ
อ๋อผมเห็น เห็นเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
จะรีบรีบนะมึงก็รู้ว่ากูชอบหยอกโฟ
อ่าตามสไตล์
อืม
ตามสไตล์กูก็ชอบหยอกโฟอยู่แล้ว
อืม
เออ
กูก็เอารูปโฟเนี่ยลง story
อ่า
อ่ะ
แล้วก็ tag โฟแล้วบอกว่าอยากเป็นแขกเว้ย
ทำไมอ่ะ
อยากมีเมียเยอะ
อ่
อ๋อ
ๆอ่าโฟก็เลยบอกว่าขอ
า
แคปอันเนี้ย
อ่า
แท็กก้อยไปได้ไหม
อ่า
อ่า
สนุกสนุกกูก็บอกว่าเอาเลยพี่โฟตามสบายเต็มที่เขาแท็กไปปุ๊บก้อยก็แท็กมาหากูบอกว่าอยากโสดก็เชิญนะคะกูก็ไอ
เออ นั่น
แล้วเอาเฮีย
เอาแล้วแปลกๆแล้วกลับบ้านไปปุ๊บ
ปึ๊บ
ก้อยอะขับรถมามาเสียบที่บ้านปั๊บ
ปั๊บ
ไม่ทักกูเลยเดินขึ้นไปชั้นสาม เปิดกระเป๋าเลยเก็บเสื้อผ้ากูก็ดูเขาเก็บเสื้อผ้าครึ่งกระเป๋าก็แล้วมึงก็ยังเก็บเต็มกระเป๋าก็แล้วมึงก็ยัง
อืม
เราไม่ห้ามเขาเลยเหรอ
เก็บ ก็คิดอยู่
ว่าจะห้ามตอนไหนดี
หรือมึงร้อยกูงอวะพี่ก็เลยแบบว่าง้อเขาอะ
อืม
ง้อเขาอธิบายให้เขาฟังว่านี่ก็คือพี่โฟ
อ่า
เขาก็ต้องเข้าใจว่านี่ก็คือพี่โฟแต่เขาก็บอกเหตุผลเราว่าเขาเนี่ยไม่พอใจเราด้วยคำว่าอยากมีเมียเยอะ
อืม แล้วพี่ได้อธิบายให้เขาฟังไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็อยากมีเมียเยอะจริงๆอย่างเงี้ย
มึงพูดเพื่ออะไร ผีเจาะปาก เพราะว่าลูกโฟทำให้กูมีปัญหานะ ถ้าโฟไม่โพสแบบนั้นกูก็ไม่ทะเลาะกับแฟนกูนะ
อ๋อ
นั่นไง
งั้นรายการรายการพี่พี่ก็เอาเขาไปออกสิ
กับโฟกูไม่กล้าคุย
ไม่กล้าแล้วเหรอ
ไอ้เดี๋ยวเขาด่า เอ็ม วี ไทม์ไทยเนี่ย
อ่า
กูไปเล่นให้นะ เพราะกูจะ
อันนี้นี่ทวงเริ่มเริ่มทวงแล้วเนาะ
นี่อะมานะ
นี่ไป
เริ่มเริ่มทวงแล้วนะ
ไปเล่นให้นะเพราะว่า เพราะว่าโฟรักไทม์ไทยมากดูออกเพราะโฟมาบอกตลอดรักไทม์ไทยมาก
เพลงอะไรนะตอนนั้นไปเล่นให้ทำ
อ่ะ เพลงอะไรเพลงอะไร
I don't know
ขี้เกียจฟังเพลงชื่อขี้เกียจฟัง
ขี้เกียจฟังขี้เกียจฟัง
ขี้เกียจฟัง
รักมากเพราะว่าอะไรก็ตามที่โฟขอเนี่ยทำให้หมด
เออเนี่ยไม่หมายถึงตอนนี้กูขี้เกียจฟังแล้วตอนนี้เรื่องเนี้ย แต่เขาบอกว่าคุณ ดี เอ็ม มันไม่ใช่แค่โฟด้วยนะ
ใช่
มีบางคนที่คุณ ดี เอ็ม ไปแล้วเขาไม่ตอบแล้วด้วยนะตอนเนี้ย
มีมี Sunflower เอวา
เฮ้ยอย่าพูดชื่อนี้เขาเลยเหรอ
นี่ไม่ย่อนะอันนี้เต็มเลย
เฮ้ย
พูดเต็มเลยพูดเต็มเลย
รายการเด้งเลยนะอย่างงี้ไม่เอานะ
ไม่เป็นไรน้องรักครับไม่เพราะว่าเอวาเนี่ยผมเจอตั้งแต่เพิ่งเกิดนะตั้งแต่แบบวันแรกนะ
อ่า
เพิ่งเกิด
วันแรกเลยเอวาเนี่ยคือเจอตั้งแต่วันแรกที่มาเล่นหกฉาก
อ่า
จนเราเนี่ยไปเห็น story น้องเขาอัพรูปบันไดที่บ้านแล้วเราก็โอ้โหบันไดบ้านเอวาแม่งใหญ่กว่าบ้านแม่กูอีก แล้วเราก็พาไปเปิดบ้านน้องเขา
อ่า
บ้าน
อ่า
บ้านสูงสิบสามชั้นน่ะ
ไอคลิปนั้นผมดูนะ
จนแบบทุกวันนี้ยอด YouTube เราตกก้อยก็บอกว่าลองพิมพ์ไปหาเอวาดูสิ
อืม
แบบว่าชวนมาคุยเรื่องความรักอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ลองทักไปหาเอวาเอวามาคุยเรื่องความรักในช่องพี่ได้ไหมน้อง
อ่า
ไม่ตอบ
แต่คือก่อนหน้านี้ก็คือพี่ก็ทักไปแบบโพ่งๆนี้ปกติเขาก็ตอบ
ใช่
ตอบตลอดไม่มีไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ต้องตอบ
ตอบตลอด พิมพ์มาหาก่อนด้วยมาคุยเล่นเพราะว่าเขาเคยบอกว่าเขาจะเรียกพี่ว่าบอสแล้วเขาเคยบอกว่าบอสถ้าบอสขออะไรก็ตามอ่ะเอวาจะแบบว่ายอมแล้ววันนี้เราอยากได้เขากับไมค์เมเนสมาดึงยอดแล้วไงติดต่อไปไม่ตอบ
เออ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวผมส่งทามมี่ไปแทนเอาไหม
ได้ไหมทามี่มาออกช่องพี่ได้ปะ
คือจริงๆอ่ะจะปฏิเสธก็ไม่ได้เพราะนี่เขาเป็นพระเอก เอ็ม วี ผม
อ่ามีบุญคุณ
และเขาเป็นสายทวงอยู่แล้วด้วย
มีบุญคุณอยู่แล้ว
ถ้าเกิดกูไปให้ฟรีก็จะมีบุญคุณ
อ่าโอเคไม่แต่ว่าผมเคยได้ยินเรื่องมาว่าพี่อ่ะเป็นคนแบบว่าหัวร้อน
ถ้าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเนาะถ้า
อ่า
วัย
ทำไมใช้คำว่าเดี๋ยวนี้แสดงสมัยก่อนมี
วัยเนี้ย สมัยก่อนมีสิบเจ็ด สิบแปดอะไรเงี้ยเราจะเป็นแบบว่า
อืม
เหมือนเคยแบบมีความเชื่อผิดๆว่าถ้าเกิดใครมองหน้าเนี่ย
ว่า
เราต้องมองกลับถ้าเราไม่จ้องตากลับเนี่ยแสดงว่าเราไม่สู้
งั้นเลยเหรอ
บน
แล้วยังไงแล้วทำยังไงต่อพอมองพอมองหน้าเขาเสร็จปุ๊บ
ขับบนถนนตอนนั้นขับบนถนนมีแท็กซี่คันนึงอะขับแบบว่าแซงเรามาเว้ยปาดเข้ามาปุ๊บจะขึ้นทางด่วนอ่าแท็กซี่ปาดเข้ามา
อืม เออ อ่า
เออเราก็เอ้าอะไรวะ
ปุ๊บ ผูกเอ้าไอ้ปาดนี่เหมือนแบบเดินแล้วเอาไหล่ชนนะ กูขับรถเลยตีขนาดคู่เลยเปิดกระจกซ้ายปุ๊บดูเชิงด้วยกันมองหน้าเขาก่อน
เออ
ถ้าเขาหลบตาเนี่ยเรื่องจบไอ้มองกลับนั่นนั่น
เอาเอาแล้ว
นั่น
ไอ้
อย่างนี้เรื่อง
นี่
หา
นี่มึงมึงชนไหล่กูแล้วมึงยังมองหน้า
หาเรื่องให้ชัด
มึง
กูด้วยนะ
เออ
สู้ดิ
สู้ด้วย
มึง
เออสู้
นะ
สู้กูดิกูอะ
ดีกว่าพร้อม อารมณ์มันมาแล้ว
สามที่เหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอสามที่เลยเหรอ
อย่างนั้นเลยไอ้ทำไทยทำไมเด็กกูเด็กเปรต เขาเห็นกูชูนิ้วกลางอะนะเขาก็บอกว่าคนข้างหลังไม่สบายอะไรวะคนข้างหลังไม่สบายหันไปมองเบาะหลัง
ปึ๊บ
มึง เป็นคุณยายแก่ๆที่แบบว่า
โอ้โห
อยู่เงี้ยพังเงิบพังเงิบอยู่หลังรถอะในใจก็อยากจะขอโทษเขาแต่กลัวเสียเชิงอะมึงรู้ไหมกูทำไงปิดท้ายอะ
เออ
ยังไง อีกทีนึง
แล้วขับรถหนีไปเลย
อีกดอกหนึ่งทิ้งท้าย
อีกดอกทิ้งท้ายแต่รู้สึกผิดมากรู้สึกแบบว่าทำไมกูถึงเป็นเด็กที่แบบว่าเปรตขนาดนี้วะ
เมื่อกี้พูดไปเยอะแล้วอยากจะบอกว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ที่นั่งคุยอย่างนี้นะ
เออ ใช่
ครับ
อืม
มันมีศูนย์กีฬามันมีสนามบาสให้เล่นด้วยพี่เล่นบาสไปปะเนี่ย
ตอนเด็กๆเคยเคยเล่นอยู่เนาะ
สนามบาสแบบ indoor แบบ
เฮ้ยจริงเหรอ
เดรกอะแบบเดรกอะเห็น
เย็นๆ เ
เหมือน
ปะ
ท่ๆอ่ะ
เมืองนอกกันเหรอ
เออ
เฮ้ย
cool ๆอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ
อันนี้ดูที่เรานั่งนี่คือ
อ
feel แบบ social club ก็คือแบบ chill รับรองเพื่อเวลา
นี่ social club
เฮ้ยในเมืองไทยมันมันมีด้วยเหรอน้อง
เพื่อนมาเวลาอะไร
มีที่นี่เลยอ่ะ
ที่ไหนเนี่ยที่เนี่ย
ศุภาลัยเวอรันด้ารามคำแหงครับผม
โอ้เจ๋งว่ะอยากเห็นแล้วว่ะ
นั่น ไป
ไปดิ
ไปสิไป สิ
let's go
เออ
ไปสิไป
อ่านี่เราอยู่ที่ฟิตเนสนะครับของศุภาลัย
โอ้โหใหญ่มากเลยอะ
เออ
ใช่ใหญ่มาก
มีสองชั้นด้วย
แต่มันเจ๋งมากเลยพี่เห็นแบบว่าโคตรใหญ่เลยคือทั้งชั้นมันแบบว่า
กว้าง ใหญ่
sport floor เลยอะ
ฟิตเนสที่แรกก็คือแกมมี่ไหม
เมื่อก่อนนะสมัยก่อนนะฟิตเนสที่แรกแกมมี่อ่าสมัย
เออแกพี่เต็มเลย
ใช่ไหม
ก่อนฟิตเนสแกมมี่จะฟิตเนสกันแล้วก็จะมีพี่ตูนบอดี้สแลม
เออ
อ่าชอบวิ่ง
กูยังเด๋ออยู่ตอนนั้นใส่ถุงมือเข้าไปเล่น <laughs> เออ
แกมมี่เนี่ยจะมี character แต่ละคนนะพี่ตูนเนี่ยจะพูดเสียงแบบเบาๆอ่าเบาๆ
เออ พูดน้อยๆเบาๆวิ่งวิ่ง
แล้ววิ่งอย่างเดียว
แล้วก็ แล้วก็วิ่งเยอะๆไม้พิรัตก็จะเป็นแบบว่ากล้ามใหญ่ๆหน่อยเดินถอดเสื้อ
อ่า เออสนามบาสมาแล้วนี่สนามบาสนี่ข้างในนี้เลย
เท่เลยนี่ถ่ายรูปถ่ายรูปดูแบบเฟี้ยวเลยเนาะ
อย่างนี้คือมันเล่นอะไรกันสามสามสามป่ะ
สามสาม
อยู่อย่างเงี้ยมันสาม
ใช่
อ่าเอออากาศดีว่ะ
สามเฮ้ยนี่มี เฮ้ยนี่
นี่
เฮ้ย
มีเรืออะไรวะเนี่ย
โอ้หมายเฮ้ย
มีสไลเดอร์เหรอ
สวยจริง
เฮ้ยเจ๋งว่าถ้าเกิดแบบว่ามาอยู่กับครอบครัวนะลูกชอบแน่เลยนะ
พี่ก็เตรียมไว้อนาคตพี่อะ
อยากมีลูกด้วย
เหรอ
เออกูอยากมีลูกทำไทยพูดจริง
ถ้าเขาโตมาเป็นแบบพี่อะแบบว่าแบบชอบเที่ยวอะไรเงี้ยแบบ
กูก็เลยต้องหาแม่ดีไง
อืม
สังเกตดิ ต้องมีแฟนดีอะเพราะว่ากลัวลูกเป็นเหมือนพี่
ถ้าแม่ดีคนเดียวอาจจะไม่พอเพราะว่าเขาอยากเป็นแขกแล้วต้องอีกเพิ่มอีกสักสี่คนอะไรเงี้ย
อ๋อมันต้องมีหลายๆคน นี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจวะ
เนี่ยมึงก็มาสร้าง character หลังกล้องผมบอกว่าผมมันนิ่งแล้วผมเลิกแล้วแต่ไอ้ไทม์ไทยบอกว่าเฮ้ยพี่พี่มันเป็นสิงโตนะเว้ยพี่จะไปหยุดได้ไงพี่ต้องล่าดิวะ
นี่ไม่ใช่ดู
ไอ้ไทม์ไทยอะ
ดูสระน้ำดีกว่า
โอเคนี่เข้าเรื่องนี่
อ่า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 ดู
สุภาลัยรักเลย
ดูสระน้ำอ่ะดู
สุภาลัยรักเลยอย่างเงี้ย
สระน้ำมึงมึงมายืนกันนานมากเดี๋ยวดูก่อน
เฮ้ยดูเจ๋งนะ
คือถ่ายรูปมึงเฟี้ยวเลย
เด็กเล่นได้ฮะสายเงี้ย
คือยิ่งกว่าสระน้ำก็คือข้างบนผมก็ชอบนะ
ครับ
วิวแบบพาโนรามา
เออ
และจัดเต็มสุดๆนะครับกับ Facility ขนาดใหญ่ในโครงการที่มีแบบจัดเต็มสุดๆไม่ว่าจะเป็นสนามบาส
เย่ อืม
indoor นะครับหรือว่าจะเป็นฟิตเนสที่มีสองชั้นที่แบบว่า
เออ
ใช่
มีเต้นได้ด้วยออกกำลังกายได้ด้วยนะครับแล้ว
ใช่
ครับ
ก็มีสระว่ายน้ำสองจุดเลยใช่ไหม
แล้วก็ สระว่ายน้ำสองจุดใช่ครับผมแล้วก็พื้นที่ hang out อย่าง social club นะครับ sky lounge panoramic sky bar และอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายให้ใช้ชีวิตกันได้แบบสุดๆไปเลย
เฮ้ยสุดยอดว่ะ เอ็มซี
เอ
กู
อนี่ชีวิตซี
กูทำได้ว่ะ
เอ็มซี
กูทำได้ว่ะ
ชีวิต เอ็มซี
โอเคครับกติกาของเกมนี้ของเรานะครับก็คือว่าผลัดกันชูตห้าลูก
ครับผม
ใครชูตได้มากที่สุดคนนั้นได้กินของฟรีจากคนที่แพ้คนที่แพ้เนี่ยต้อง
ได้ครับ
โอ้โห
ไปซื้อของจากตลาดกกท
ไอ้กูซื้อให้ก่อนเลยได้ไหมเนี่ย
มาเสิร์ฟ เฮ้ยใจเย็นดิ
เฮ้ยแต่ทำไทยดูทรงเก่ง
เออ
มันแค่มันแค่ทรงทำทรงเหมือนกันอะ
ทำ ไม่ไม่แต่ ไม่น้องแต่ทำไมฮิปฮอปอ่ะชอบเล่นบาสเก่งอ่ะพวกแบบเบรกพวกอะไรเงี้ยเห็นป่ะนักบาสนะ
ใช่ครับ
นั่นมันเจค ปล่อยเขาไปทีดีก่อนไป
ทีดีก่อนทีดีก่อน
ได้
นี่มานี่นี่นี่คือโชว์โชว์เสร็จแล้วนะ
ดูมึงเคยเล่นเนี่ย เออมึงโชว์แล้ว
นี่โชว์เสร็จแล้วนะนี่เห็นไหมเห็นป่ะนี่เลยนี่นี่
เอ อ
อ่า
เอาแล้ว เอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่างน้อยก็ไม่แพ้แล้วเว้ยมันมาแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันมาแล้วว่ะมันซุ่มว่ะไอ
เอายังเริ่มยัง
เฮ้ยเอาแล้ว
เอาครับเมื่อกี้
เริ่มยัง
เอาแล้วลูกที่สี่
ถ่ายยัง
โอ้
เฮ้ย มันซุ่มว่ะ
ไอซีดี ซีดีเก่งว่ะ
ได้ เฮ้ยไม่ลง้
โอ ลงสาม
โอ้โหเอาแล้วเราอะยังไงดี
กูกลัวว่าทำไทยไปทำไทย
ไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ลูกที่สองครับ
เฮ้ย
อาเบ้ย
ตรงนี้ต้องได้แล้ว ว้าว คนอีสานชอบเบ้าว่า
ต้องมาแล้ว
แม่งเล่นไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
มันวางมันมันวางโทรศัพท์แล้วมันวางโทรศัพท์แล้ว
อ๋อพอมีมือถือ พอมีมือถือเมื่อกี้พอมีมือถือลงแล้ว
เออ บอกแล้วไงเพราะมือถือเพราะมือถือ เพราะมือถือนี่กี่นาฬิกา
ห้าลงหนึ่ง
ตาพี่นิกกี้
พี่อาจจะศูนย์
อ่า
เอายัง
เริ่มเลยครับลูกที่หนึ่ง let's go เฮ้ย
ลองลองลองนี่ลองอ่ะ
ลองลองลูกที่สองนะ
เอาหน่อย
เดี๋ยว
นิกกี้ณฉัตร
ไอ้เป้าไอ้เป้า
ผีเบ้าผีเบ้าเลสโก้
มาบื้อมาบื้อน้อง
ว่าพรื้ผีเบ้า
มาเบ้อมาเบ้อ
Let's go
ว่า
อย่างน้อยเสมอไทม์ไทย
โคบี้
เซ็ตกู เซ็ตกูเซ็ตกู เซ็ตกู กูลงอีกลูกเดียวกูชนะมึงทำไทย
มาแล้ว เออเอาอะไรวะ
เหมือนเดิมเลยนะ
ลูกนี้แหละว่าปลื้มอีเบ้า
ไอ้ดอกเอาเอา
อ้าวอย่างนี้ผมก็ชนะดิ
ไม่
ลูกต่อลูกดวลกัน
เสมอปุ๊บไอชนะเลี้ยง
ไม่ไม่ใช่แล้วไอ้นี่อะไรนะ
เพราะว่าแปะเหมือนโอนให้ออกอ่ะสมมุติเขาขาวขาวนี่ดำอ่ะ
พวกอ่ะ มึงผิดพวกอ่ะตอนเนี้ย
ไอเนี่ยเลี้ยงเพราะว่ากฎมันมีการพลิกแพลงได้
แล้วมึงโชว์เก่งไอ้
เออแล้วมึงจะแล้วมึงจะชูทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
เขาได้ลูกเดียวมึงเหมือนคนอวดเก่งอ่ะ
กูกูก็บอกอะอยู่ว่าเล่นไม่เป็น
มึงโชว์ทำไมวะ
เออชูทำเหี้ยอะไรมึงมึงก็เอาไปเลย
ไปกกทครับเดี๋ยวผมซื้อเองอ่า
มึงก็แพ้ไป เออเงี้ยตามนั้น
อ่า อะไรวะเนี่ย
เอาละครับตอนนี้เราได้เวลาให้เราจะไปตลาดกันสักที
เออ
ใช่
มีคนไปเลี้ยงเราก็ต้องรีบออกมานิดนึงแต่ว่าตอนนี้เรา
ไม่ใช่คุณจะต้องเลี้ยงผมสิ
คุณน่ะเลี้ยง
ไม่ใช่ อะไร
คุณน่ะเลี้ยง
อะไรเนี่ยมึงหลอนปะเนี่ย
คือชนะแล้วทำไมถึงผมต้องเลี้ยงพวกคุณ
มันแตกต่างไง
ก็เมื่อกี้ตกลงกันแล้วไง
ไปกกทครับเดี๋ยวผมซื้อเอง
ปืนเดียวนี่ลืมเลยเหรอ ฮะ
ไม่ปืนเดียวของเราผมมาหลายปืน
ดีดี
ปืนเดียวเราตาแดงเลยเหรอนิกกี้
เฮ้ย เฮ้ยเราถอดแว่นเลย
แต่มันดีว่ะ
แต่มันดีว่ะ
ออกมาถึง เอ็ม อาร์ ที เลยเนี่ย
เออออกมาเอ็ม อาร์ทีเลย
บรรยากาศก็ดีเป็นยังไงครับ
ติดรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีส้มเลยสถานีราชมังคลาเพียงศูนย์เมตร
Yeah อืม
Yeah
คือก้าวขามานี่โดนเลยอ่ะแบบกระแทกขาเลยอ่ะ
ถึงเลยเออ
ถึงเลย เร็วจัด
สะดวกมากน้องแล้วมันมีอะไรอีกบ้างวะโย
โย่เอาเอาขึ้นมาก่อนโย่
มีอะไรบ้างวะ
และยังใกล้สนามราชมังห้างสรรพสินค้ามอรามอเอแบค
เออ
แถมยังมี community mall และท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตไว้ให้บริการด้วย Let's go สุภาลัย You know what I say
Yeah man ไปไปโอ้โหเดินมาไวมากเลยแป๊บเดียวถึงเลยตลาดกกทตังอะน้อง
เฮ้ย
เอานี่ครับตั้งอยู่นี่
ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
เออ
พร้อม
พี่เลี้ยงข้าวป่ะ นี่ นี่เลี้ยงข้าวนี่เลี้ยงข้าว
กินอะไร อ่ะ
เอาจะกินแล้วจะกินแล้วไหมฮะ
ไปดิ กินอะไรไปเลย
เอาอะไรดีกินอะไรดีกินอะไรดี
อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลย
กินอะไรกินอะไรกินอะไร
อย่างละหนึ่งไปเลยไหม
เอาเลยเนาะเอาเลย
เอาอย่างเอาอย่างละหนึ่งเลยครับ
เออ
หมดเลยเหรอ
โอ้โห
ก็อย่างละหนึ่งไง
อ๋อ
เออ
ชอบเลยไหมโดนหวานๆตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็มาเลยอะ
มาเลย
มาเลยตอนนี้มาแล้ว
มาเลยไม่น่าเชื่อปื๊ดเดียวเท่านั้นแหละ อยากได้ฝอยทองเลย ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ได้ฟุกุได้ฟุกุ
เฮ้ยเรานี่เข้ากับของหวานอย่างเดียวเลยนะ
ของหวาน
ของหวานอย่างเดียวช่วงนี้
ของหวานอย่างเดียว เท่าไหร่ครับพี่ อ่าร้อยเดียวพอ
อ่าสวัสดีครับ
ไปจัดไป
ไป
เลย
ป๋า
ขอบคุณครับป๋า
ขอบคุณครับ แล้วอ้าวหอยก็มี
โอ้โหเอาหอยด้วยดิแม่มาดิอันนี้เป็นหอยมาจากไหนอะแม่
ไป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 
สมุทรสงครามเหรอแล้วทำไมไม่ขายที่นู่นมาขายที่นี่ทำไมอะ โอเค โอเค
อ่า
โอ้หอยนางรมกระปุกละหกสิบเอง
อยากกินอยู่ดิเลย
อ่ะสองกระปุกสิแม่เออเอามา
อ่าไม่ใช่ตังไม่ใช่ตังเราอยู่แล้วนี่
ใช
เออไม่ได้
เนาะ
่
ตังค์ผม
เออไอ้นี่ไม่เบรกเลยซื้อทุกร้าน
น้องน้องไม่ต้องจ่ายเพื่อนพี่เลี้ยง น้องเก็บตังค์เลยจ้าสวัสดีจ้าเออเออโอ้โหหล่อเลยสวัสดีครับพี่เดี๋ยวไปพี่เดี๋ยวไป
เฮ้ยดูดีดู ดูดีเหมือนกันนะดูดีเหมือนกันนะ นี่เห็นร้านของหวานบอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอีกแล้วเนี่ย
ไม่ได้เจอของหวานแล้วซื้อหมดทุกร้านเอา ลอดลอดช่องไม่ได้กว่าจะรอดได้กูติดอ่าง ไอ้กว่าจะรอดได้
เติมมาไหนอร่อยสุดพี่เติมมาไหนอร่อยสุด
เติมมา
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
ไม่เอาไม่
อุดหนุน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยากจ่ายอยากจ่ายตังค์
ไม่ใช่ อยากจ่ายอยากจ่ายมาก
อยากจ่ายอยากจ่าย
เดี๋ยวผมจ่ายเองเดี๋ยวผมจ่ายเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ๆอยากจ่ายมาก
นี่มามาเอามาเอามา
เอาไหมนมหวานไหม
ๆมาอยากกินเปล่าอยากกินมาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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 
มามามาเอาเลยอ่ามามาเอา
มันชวนเหมือนเป็นตังมันในนั้นนะ
ฟรี มาเลย
ใครเป็นคนใต้กินฟรีมาเลย
เออมาเถอะมาเลยแถวนี้คนใต้เยอะนะ
มาเลยมาเลย
เอาไหม
คนใต้คนใต้คนใต้กินฟรีคนใต้
อยากกินอะไรสั่งเลยสั่งเลย สั่งเลยครับสั่งเลย
เท่าไหร่นะครับ อันนี้ครับ
ร้อยหนึ่งไม่ได้พอซีดี
เอ้ยไม่น่าพอนะ
ไม่พอนี่เท่าไหร่นี่
เชื่อกูร้อยหนึ่งไม่พอน้อง
เท่าไหร่นี่
โอ้โหเจอขนมอีกแล้ว อันนี้พี่เอาขนมไข่ขนมไข่ไข่กรอบ
มันไปอยากน้ำตาลมาจากไหนวะเนี่ย
กินน้ำตาอะไร
ซีดียี่สิบ
ยี่สิบอ่าโอเคครับ
ยี่สิบจ่ายไปน้องยี่สิบบาท
ได้ครับครับ
ไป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 
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ครับผมครับ
อ่าไปบ้าบินเอาสิ
ไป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 ซีดี
โอ้ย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 
อะไรเหี้ย
มันกินได้เหรอร้อนไม่ร้อนเอาโอ้ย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 อ่าสมัยกัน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 
เออเออเออ
เออเออ เฮ้ยขนมจีบน่ากินจังเลย น้องสิบลูกเลยไหมสิบลูกเอาเอาแม่เอา
เท่าไหร่ครับ
ไม่เอาไม่เอาซื้ออุดหนุนครับอุดหนุนครับใจดีจังเลยเขาอยากให้ฟรีกับทุกร้านเลยเนี่ยเดินผ่านอ่ะ
ใช่ใช่
อืม ลุงนี้ครั้งหน้ามาไม่พกตังค์มาแล้วนะ เอาละครับเราขอต้อนรับกลับมาที่รายการโลกนี้ไม่มีเบาหวานนะครับตอนนี้
เออ
แม่ค้าเขาใจดี
เขาอยาก
เลยอุดหนุนมาเยอะๆใครเป็นคนภาคกลางนะแกล้งแบบว่าแหลงเหนือใต้หน่อยนะโอ้โหอยู่สบาย
ผีบ้า
คนใต้นี่คน
แถวนี้อยู่สบาย
ผีบ้าผีบ้าผีบ้าอย่างเงี้ย
ใต้นี่
สบายสบายสบาย
มาเลยนะ
ใช่
สบาย
อยู่สบายเลย
สบายนอกแต่เป็นเป็นปลื้มมั้งนอกวันนี้
เรานี่คือถิ่นเลยใช่ไหมตรงนี้
ถิ่นถิ่นพี่เลยผมเมื่อก่อนพี่เคยเรียนราม
อืม
พี่เคยเรียนรามแล้วบ้านพี่เนี่ยเนี่ยทะลุไปนิดเดียวก็ถึงแล้วสะดวกมากแถวรามมีของกินเยอะพี่ชอบ
อืมอืมอืม เยอะจริงเยอะจริง
แถวเนี้ยเยอะมากนี่แล้วก็น่ารักเห็นไหมพวกพี่เขาก็น่ารักใจดีทักทาย
นี่มาช่วยถ่ายนะอันนี้คือทีมงานนะ
นี่คือทีมงานนะดูทีมงานนะครับ goodday นะครับดูทีมงานนะครับเห็นไหมฮะ
ได้ เดี๋ยวช่วยส่งฟุตมาด้วย
นี่คือเขาที่ช่วยถ่ายเขาอยากได้กล้องเป็นแบบว่า feel แบบว่าเป็น candid
นี่กูจะเข้าสคริปต์ได้ยังพี่เขาชูนานแล้วนะ
นี่กูก็รอมึงเข้าอยู่เนี่ยไอ้
อ๋อ
กูพูดไปเรื่อยเลยตอนเนี้ย
ตัวโครงการเป็นไง
ตัวโครงการนี้ต้องบอกเลยว่ามีสามอาคารนะเรียงมาตั้งแต่นี่ฝั่งถนนรามคำแหงนะครับไปจนถึงฝั่งถนนหัวหมากเลย
ครับ
ผมทำให้การเดินทางสะดวกสบายทางเข้าเนี่ยได้สองทาง
สองทางเออ
อ่าเข้าออกได้ทั้งสองทางเลย
ใช่เข้าออกได้สองทาง
ห้องพักที่นี่เนี่ยมีขนาดใหญ่มากและฟังก์ชันครบขนาดพื้นที่เนี่ย ยี่สิบแปดถึงหกสิบเจ็ด ตารางเมตรเลย
เฮ้ย
ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์คุ้มค่าทั้งราคาและพื้นที่เลย
เออ
โอ้โหถ้าสำหรับคนที่สนใจเนี่ยมาชมที่โครงการได้หรือห้องตัวอย่างเนี่ยมาได้ทุกวันเลยนะหรือจะเข้าไปดูที่ศุภาลัย
เออ เออ
ดอท คอม ก็ได้เช่นกัน
นี่
เอ
โอ
อ จะเข้ามาดูแบบออฟไลน์หรือออนไลน์ก็ได้เหมือนกันหมดเลย
้ เออ
พี่นิกกี้ถามจริงๆพี่ผมเคยทำเนี่ยเป็นพิธีกรเนี่ยรายการแรกในชีวิตเลยเนี่ย
เออ
เฟี้ยว
เฟี้ยวเลยปะ
เอาดี
เฟี้ยวแต่ว่าก็อยากจะบอกเดี๋ยวแขกรับเชิญนี่จะมานะครับเตรียมของหวานมาให้พิธีกรเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบเดี๋ยวปิดคอนเสิร์ตวันนี้ไทม์ไทยซีดีหน้าตาแบบนี้มันจะมี
เออ อืม
น่ารักแบบนี้
บ่อยๆ น่ารักแบบนี้ไม่ได้บ่อยๆเดี๋ยวโชว์
เราจะร้องเพลงเขาว่า
เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์เลย
แล้วเพลงเราเพลงเราเพลงอะไรนะ
มีออนแอร์กับนิสัยรวย
ออนแอร์
ออสแอร์ออสแอร์
ออนแอร์ออนแอร์
ใจมันออนแอร์เล
เออนั่นแหละเออเออเออคนจ้างไปไม่เคยไปเลยนะ
ย เพราะอะไรครับ
กลัวไม่คุ้มค่าจ้างเขาจริงๆ
นึกว่ากลัวเราไปเห็นแบบว่าแฟนคลับเยอะๆเราจะอดใจไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเราอะอยากจะมีกี่คน
ใช่กลัวว่าเราจะไปเจอพรหมลิขิตหรือเปล่ากลัว
อีกแล้ว อีกแล้วเดี๋ยวพอคลิปมึง
เออ
on เลยก้อยกันมาเก็บของออกจากบ้านอีก
และวันนี้เราต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณพี่นิกกี้
ขอบคุณพี่
ครับ
มากพี่
นิกกี้ขอบคุณพี่นิกกี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องทามขอบคุณน้องซีดี
ยินดีมากพี่
ขอให้ พี่สมดั่งหวังนะ
เออ
สมดังหวังหวังอะไรไว้
จะสามสี่ห้าคนก็ขอให้สมดั่งหวังพี่
ขอให้ได้อย่างนั้นก็วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนกับ
ครับผม
กับรายการ
แถวนี้พี่คุมนะครับรายการแถวนี้พี่คุมฝากด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
เออแถวนี้พี่คุม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้าแน่นอนครับผม
เจอกันครับ
จ้า
See ya let's go
ครับผม
Peace.